ถ้าคุณอยากจะลดน้ำหนักนะครับ คุณสนใจแค่ cal in cal out คุณลดน้ำหนักได้แน่นอน คุณมี cal in น้อยกว่า cal out ประมาณ 300-500 แคลนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ น้ำหนักลดแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสุขภาพดีด้วย น้ำหนักลงด้วยนะครับ นอกจาก cal in cal out ที่เราต้องสนใจแล้ว เราจะต้องสนใจสารอาหาร หรือว่าอาหารที่เราเอาเข้าปากด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนบอกว่าอ้าว ฉลาดแกมโกงงั้นฉันยังอยากกินชานมอยู่งั้นกินชานมแก้วหนึ่งหูย500แคลโอเคงั้นหักไป500แคลสมมติวันหนึ่งต้องกิน2,000แคลเหลืออีก1,500แคลกินข้าวมันไก่ข้าวมันไก่7แล้ว100แคลโอเคเหลืออีก800แคล800แคลก็กินชานมแก้วหนึ่งนะครับแล้วก็กินขนมจุบจิบอ่ะครบ 2,000 แคลโอเคฉันผอมลงแน่นอนมันผอมแน่นอนแต่ลองฟังจากสิ่งที่ผมพูดดิชานม2แก้วมีสารอาหารอะไรอ่ะน้ำตาลครับโอ้โหแบบครีมเทียมอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มี ข้าวแค่จานเดียวเพราะว่าจริงๆแล้วอาหารที่มันไม่ใช่แบบ clean food เนี่ยมันจะปริมาณน้อยแต่ว่าแคลอรี่มันจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะสุขภาพดีนอกจาก cal in cal out แล้วนะครับอย่าฉลาดแกมโกงนะเราต้องสนใจสารอาหารและก็ประเภทของอาหารเราต้องเลือกกินให้มากกว่านี้ด้วยนะครับเพราะว่าสุขภาพเราจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเราลดน้ำหนักได้หรือเปล่าแต่มันอยู่ที่คุณภาพของสารอาหารที่เราเลือกกิน